สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดต มือใหม่เลี้ยงบอนเนาะค่ะเนาะ มือใหม่เลี้ยงบอน ซื้อหัวมาผ่าเนาะค่ะเนาะนี่ อ่า ประมาณเดือนกว่าล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่แยกออกมาจากกระถาง แยกออกมาจากกระถางที่เพาะไว้เนาะค่ะเนาะ แยกใส่กระถางน้อยๆแน่ๆไว้ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็ค่อยสิหาซื้อกระถางใหญ่มาเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ กระถางบ่มีพี่น้อง เอฟตะบอน เอฟตะหัว เอฟตะหัว <laughs> เว้าผิดเว้าถูก เอฟตะหัวบอนหลายจนว่าอั่นบ่มีเงินสิซื้อกระถางแล้วล่ะค่ะ <laughs> ขนาดบอนบ้านๆเด้นี่พี่น้อง ขนาดเอฟบอนบ้านๆบอนราคาบ่แพงปานใดเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจเราเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรามัก เพิ่งสิเริ่มเลี้ยงได้เดือนกว่าๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ อีกหมู่หนึ่งบ่ทันได้ย้ายออกมาเนาะค่ะเนาะ ทันได้ย้ายใส่กระถาง บางกระถางก็ อ่า ใส่หลายต้นอยู่ค่ะ เนี่ย เพราะว่าประหยัดกระถางเนาะค่ะเนาะ อืม บ่รู้พันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดล่ะค่ะ รู้แต่ว่ามักอย่างเดียว อืม อันนี้มัน มันแม่นอิหยังบุนี่พี่น้อง มันคือสีเป็นจั่งซี้บ่ เป็นต่างๆ อันนี้มันบ่สมบูรณ์รึจั่งใด อันนี้สงสัยสิแม่นมก นกกระทาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ สงสัยจะเป็นนกกระทา แต่ว่าอันนี้มันคือเป็นใบเหลืองๆค่ะ มันออกใบเหลืองๆ สิแม่นนกกระทาล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้นี่สงสัยสิเป็นอีเหนาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ อีเหนากำลังสิเห็นสีขาวๆ สีขาวๆ นี่ค่ะ สงสัยสิเป็นอีเหนาเนาะ ใบนี้เนาะ อืม แต่ว่าอันใดเป็นอันใดบุพี่น้อง บ่ใครรู้เรื่องดอก แต่ว่ารู้แต่ว่ามักแล้วบัดนี้ หลงเข้ามาแล้ว หลงเข้ามาดงบอนแล้ว หาทางออกไม่เจอแล้วค่ะ หลงเข้ามาแล้วนะคะ ผู้ใดอย่าหลงเขาเด้อ หลงเข้ามาหลงรักหลงหักเดะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ เอาหัวมันฝังใส่กระถางน้อยๆเลยเนาะนี่เนาะ ยังบ่ทันได้แยกอยู่ค่ะนี่ หลายต้นอยู่ หลายเหง้าอยู่ค่ะนี่ มันก็งามเดะล่ะเนาะพี่น้อง มันสวยงาม แม้นสิเป็นบอนบ้านบ้านบ่มีเงินซื้อบอนราคาแพงนำเพิ่นก็ มันก็มีคุณค่าทางจิตใจคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็สวยงาม เดี๋ยวเบิ่งแหน่ ตุมุติมิ งาม อันนี้ก็แม่น อ่า น้องคนรู้จักกันเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นให้มาค่ะ ให้มาแต่ว่าก็บ่ทันได้ ก็มาเดือนกว่าแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้แตกอยู่รึจั่งใด หรือต้องเปลี่ยนกระถางให้มันก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอกค่ะ แต่ว่าแฮ่งอยากเลี้ยง เบิ่งผูกกระถางไว้ค่ะ หล่นๆ เอาเชือกฟางผูกซื่อๆ เดี๋ยวนี้ใจมักเต็มร้อยเลยค่ะนี่ มักหลายนี่บอนนี่ จ้ะ อันนี้ก็คือสิแม่นนกกระทาเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ นกกระทาส่วนมากซื้ออั่นเพิ่นมาซื้อหลายพันอยู่เดะ แต่ว่าออกมามันคือมีแต่พันธุ์เดียว ส่วนมากคือแม่นเราเบิ่งบ่เป็นซื่อๆ บ่ได้เขียนชื่อไว้นำค่ะ อันนี้นี่ งามงามพี่น้องบ่รู้ว่าหยัง ผู้ใดรู้จักก็บอกได้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ บ่รู้จักค่ะ แต่ว่าต้นมันงามดีแหมค่ะ ใบมันก็แข็งแรง เพราะว่าเอาออกมาหม้องนี้มันสิ อ่า แดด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 ร่มๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นแบบว่าแดดแหน่ร่มแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นค่ะ อันนี้ก็คือสิแม่นนกกระทาคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันช้างเผือก ช้างเผือกใบบัว เอ้ยบ่แม่น ช้างเผือกใบบัวหรือว่า อ่า อิหยังก้านดำก้านดำนี่ไม้ป่าก้านดำ ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ สิแม่น อ่า ไม้ป่าก้านดำบ่นี่แหม กำลังสวยค่ะ <laughs> โอ้ยดีใจ อยู่ๆก็มีสวนบอนน้อยๆ ถึงสิเป็นบอนบอนบ้านก็มีคุณค่าทางจิตใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่ใจใหญ่ ใจใหญ่เอฟ <laughs> เอฟต้นมา มีสองใบเดี๋ยวนี้เลี้ยงได้ใบที่สามขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ใบที่สามกำลังนี่ใบนี้ใบที่สาม ตอนเอามากับใบใบนี้หักเนาะค่ะเนาะ หักออกมาหน่อย ห้อยห้อยหักอยู่นะคะ ห้อยมันหักใบมันหัก แต่ว่ามันก็แข็งแรงดีอยู่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าได้ซื้อกระถางมาเปลี่ยนอยู่ อันนี้ก็สิแม่นสาวน้อยปะแป้งนะคะ โอ้ย ถึงสิเป็นบอนบ้านๆแต่ว่าก็ความสุขเนาะค่ะเนาะ คือหนึ่งคือเราเป็นมือใหม่ เราหัดผ่าบอน ผ่าแบบชนิดบ่ล้างก็ยังได้ผลอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม เหลือที่สิแบบว่าที่สิทันได้เอาออกมาใส่กระถางก็ ก็เหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องขยายออกมา หาเงินซื้อกระถางก่อน สงสัยสิได้ใช้กระถางหลายอยู่ สาวน้อยปะแป้ง อู้ บอนนี่มันงามอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาสวยงามมากๆเลย ขนาดเพิ่งจะเริ่มเลี้ยง นี่แหละมีมีนี่แหละ นี่แหละค่ะที่แบบว่า <laughs> กันใจ กันใจเนาะค่ะเนาะ สอง สองร้อยบ่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเพื่ออะไรเนี่ยแหละค่ะ รวมส่งเนาะค่ะเนาะ มีสองใบ งามบ่ค่ะ สวยงามนะคะ เดือนกว่าๆค่ะ กับเหลืออีกที่ท่านได้ใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ ที่ท่านได้เอามาแยกใส่กระถางหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่ประท่านได้เอากระถางมาใส่ สวยบ่ค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ มักหลาย พี่น้องเอ้ย มาคือมักคักแท้บัดนี้ ทนุถนอมเบิ่งเช้าเบิ่งแลง ดูเช้าดูเย็นนะคะ อันนี้นี่มาที่หลังค่ะนี่ อันนี้มาที่หลัง เพิ่งสิเริ่มแตกขึ้น นี่ค่ะ อ่า เริ่มแท่ง แท่งหยอดแท่งนอเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะพี่น้อง หลงเข้ามาดงบอนแล้วหาทางออกไม่เจอนะคะ คิดว่า พี่น้องก็สิมักคือกันเนาะค่ะเนาะ ลอง ลองเอามาปลูกประดับบ้านเนาะเมืองเนาะค่ะเนาะ ถ้า ถ้าบ่นั่นก็ซื้อกระถางมาจัก อ่า บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องเลี้ยงหลายจั่งซี้ก็ได้ค่ะ มาประดับบ้านเพื่อความสวยงาม อ่า มีคุณค่าทางจิตใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิมีความสุขทางใจไหมค่ะ ได้ชมความงามของเขา คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมือใหม่ มาอัปเดตบอนบ้านๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มือใหม่ มือใหม่ก็โอเคอยู่ค่ะ ถึงสิบ่มีบอนราคาแพง แต่ว่ามันก็มีความสุขทางใจเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย